จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่งราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่งราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้เป็นวันดีนะคะอีกวันหนึ่ง แล้วก็เป็นวันที่มีความสุขของคุณแม่คุณพี่หอมนะคะก็ขอให้พี่หอมนะคะสาว 2,000 ปีนะคะก็ขอให้มีความสุขได้ที่รักเร็วๆเจอที่รักเร็วๆนะคะจะได้ทิ้งจากคานสักที <laughs> แล้วก็ขอให้หน้าที่การงานมีเพื่อนมีพี่มีคุณเจน่ารักน่ารักมีน้องสาวน่ารักอยู่กันนานๆนะคะ
To you.
ก็ขอให้มีแฟนเร็วๆเนาะ ปีนี้ผ่านไป ตั้งแต่พรุ่งนี้เจอแฟนละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แบบ